สวยเลยงามเลยนี่งามเลยเห็นทั้งตัวเลยพี่ไม้พี่ไม้น้องอยากทักไปทักยืนข้างหลังยายดิ ไหนพี่ไม้อยู่ไหนถามหาพี่ไม้พี่ไม้สนุกไหมบ้านเราอ่ะ นะมานี่มาสวัสดียาย
ขอบคุณก็ว่าความ
อ่า ยายขุดหน่อไม้เออเขาเอาหน่อไม้มาจากไห้หรืออันไหน หน่อไม้บอมบูน
ขวดเอามาชงขวด
อ่าเออเอามาจากนครสวรรค์โอ้หนอบักใหญ่ยังงามเลยนะไม่ฮวกตีน่ะ
เอาไว้เมื่อเช้านี่ก็พาลูกก็ไปเถอะ
อืมเนี่ยถ้าตั้งจอแบบเนี้ยเจ้าตั้งไกลๆยังไงเวลาเจ้านั่งกินข้าวเห็นพาเข้าเจ้านำแจ่มเลยอย่างเสีย เออเวลานั่งคุยเฮ็ดวิดีโอของเสียงาม
อันนี้ก็หาเอามาก็
รำคาญ
ทำคุณ
เออ
นะ ไป
เออ เป็นไดรำคาญลูกหลานบ่เสียงดังอ่ะ
อ่ะก็เวงนั่งก็ทั้งลูกกูมึกยาวลูกกูปู่ยาวก็ลูกมึงลูกมึงเนาะ
บ้านโตกันสั้นอยู่แล้วเวลารวมตัวเอออือหือ อ่ะแล้วน้องนายไปไหนน่ะคือเงียบกิ๊บละ ได้หอมแก้มจากเที่ยยังได้กอดได้บ่ให้จับบ่ น้องนายอะ
น้องว่าจับห่วงจับกระจุกเข้าน้อยน้องฝากคนอื่นเลยอ่ะ
เอากระติบเข้ามากอดไว้แล้วให้เข้าหาอืม
จุกเข้าน้อยตัวคือให้มาคือ60 บาทนะ
เออยายต้องถือกระติบเข้าให้เขาเดินเข้าหาเขา
บ้าพวกกระจุกหนีเบอร์
ว่าเอาเนาะ
กระจกกิน ก็กิน
อืม
กินข้าวเอาเกี้ย
กินแล้วเมื่อกี้นี่โอ้กินข้าวเวลาเดียว อืมไอ้ลาบหมูลาบแบบรสชาติแซ่บๆอ่อนนุ่มๆบ่เผ็ดหลาย กินกับสลัด
แล้วไปคุณสั่ง
อืม เข็ดแข้วค่อยรู้สึกแข้วบ่อันครอบแข้วแล้วทีนี้เรารู้สึกบ่หัน มันเป็นเบอร์ โอ้หน่อไม้หนองามจังหน่อไม้หยังหน่อไม้ฮวกติน่ะ
ทำไมอ่ะ เรียกอะไรมาไอ้โตโตอะไร มาไม้ไผ่เรื่องยังครอบขาว
อืมหน่อใหญ่คักอะพ่ออืม
น้อยก้าขันของวางใหญ่ตกเมื่ออย่างกันนะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วได้แค่นั้นก็ดีแล้วยายอืมเก็บไว้เหอะเดี๋ยวปีหน้าค่อยไป
นี่ก็ก็จะกระถึงเงาขนาดนี้คือรอยน่ะกำลังขนาดนี้หลานคือว่าก็จะจำพอกู้ไว้นะ
อืมอืม
เอามือให้ ไปตัว ไป ดูข่าวผู้ห้างองานก้ากูเนี่ยส่งอีแห้งเนาะ
อืม
กายมาให้แม่นั่งกว่ามาให้ผัว ก็ห้องหัวหนังมาห่ออันนี้ก็ให้เร็วค้างคืน
อืม
มามันต้องเผาก็
อืม
คือก็ของแม่หมู คือโขกก็ฟาดมามันก็ตา ตาแก้ ทุกเรื่อง
อืม พริกแห้งอ่ะจี พริกแห้งค่อยเอามาหลายอยู่4 กิโลก็ยังเหลือหลายกุ้มปีวะนะคั่วพริกผงซื้อคั่วกระเพือมิวน่ะมาเดี๋ยวนี้ใกล้หมดแล้วสิคั่วอีกอยู่ เหลืออยู่พออยู่แล้วกุ้มปีอยู่ พริกอะ พริกแห้งอะไม่ต้องห่วงเลยเพราะก็เอามาหลายคักแล้วก็ พี่ปองมาเพิ่นก็เอามาเผื่ออีก แบ่งกันกินนะของบ่อึดบ่ยากคนนั้นไปก็หอบมาคนนี้มาก็หอบแบ่งกันกิน
ไปคู่ก็ไม่ได้แล้วก็รัก
อืม
แล้ว เอาไอ้ก็ไม่ได้นะ
อยากได้อยากได้ก็อยากได้กระสายฮะนะแต่ว่ากระสายดูแล้วสดมันก็มาบ่ได้มิ้วมันไปทั่วปล่อยมันเถอะอืม
ตลกเลย ระดับขุดกันคือกระจายเงาข้างไอ้ ดังนางนะไปให้แล้วมันอุบรู้ว่าเมื่อแล้วมันเงา
เออเน่าแล้วถ้าตากแห้งก็บ่ทันแล้วลืมบอกตั้งแต่แรก น้ำยาหนมจีนค่อยหมดแล้วนะเหลืออยู่น้อยเดียว
มันกล้าทำบอลน่ะคอยพาลงไปซื้อของพาก้า
ถ้าแดดดีถ้าแดดดีสองแดดก็ทันอยู่เด้แล้ว ว่าเอามาเฮ็ดน้ำยานะอืม อืม
ฟังไปข้างดู อาทิตย์กวนสิ
มันต้องแห้งอ่ะถ้าบ่แห้งก็บ่ได้เลยแห้งก็บ่ได้เลยบ่ได้ก็บ่เป็นหยังบ่ถึงก็อดดอกยาย ตู้แข็งก็ยังเหลืออยู่มะย่อมมะแยมน้ำยาขนมจีนค่อยเหลืออยู่5-6ถุง อืม เดี๋ยวก็สิ้นปีแล้วแป๊บๆนี่ก็อืม
โอ้ก็ตั้งเดือนเกิดคุณเนาะตั้งมานะ
อ่าบ่แน่อาจสิโพก่อนก็ได้สิไปรู้อืม
อ้าวแล้วก็ลูกเยอะ
เว้าซื่อๆก็ต้องรอไปพร้อมกันพุ่นน่ะเนาะ
บทขึ้นมันได้เลย
บัด
ก็กับว่ากับคุณงงเราก็บ่อยากมาทั้งต้น
อื ม อืม
ปอว่าเป็นงงก็ได้ มันงงบ่ถึงนี่จุดแจ้งเอาตัวบ่
มาเด้อเพิ่นถามอยู่เด้อ่ะปกติตอนนี้เฮาอยู่เมืองไทยบ่แม่นติก็ถามอยู่เด้ อืม
อืม
นั่นก็บอกอยู่แต่ว่าเพิ่นไปก็รู้อยู่นิสัยเปลี่ยนไปหลายฝรั่งน้อยขี้หงุดหงิด
อะไร
อิเน็ตบ่ดีก็อยู่แต่กับเน็ต
ฮะ
ฝรั่งน้อยบอกยากเดี๋ยวนี้
Wat heb ik gedaan?
เนาะ you go to Thailand ไปเมืองไทยอยู่ไม่หนุกเหมือนแต่ก่อน
Ja, wat heb ik gedaan?
อยู่เล่นแต่เกม
Ja, dat is niks anders te doen. Het is warm.
เนี่ยไม่มีอะไรทำร้อนก็อยู่
Het is warm.
งั้นให้หม่าม้าไปคนเดียวอยู่ไม่ต้องไปอยู่กับป๊า
Dat is vorige keer gebeurd.
อืม อยู่กับเบลเยียมไม่อยู่กับป้างั้นมาม่าจะไปอยู่กับยายสักปี
Wil je echt niet?
ไปรับจ้างเก็บพริกกินอยู่กับยาย
Wil je me echt verlaten?
อุ้ยเขาบอกเธอจะปล่อยฉันอยู่นี่จริงแล้วสัน <laughs> เราเว้าขึ้นมาแล้วก็ห่างสั้นนะ เอ้ยอยู่บอกอยู่เก่งไง อยู่กับป้าสองคนเลยม้าจะหนีแล้ว
Zeg.
อ้าวไม่น่ารักทำให้นานาเหนื่อยมาม้าต่อไปนี้นะไม่ฟังม้านะม้าจะหนีไปอยู่กับยายไปเป็นปีเลย
นี่คือลูกสาวที่หายไปจากบ้านเรา เมื่อหลายปีก่อน
Dat is niet lief.
อ่าแล้วอยู่ต้องทำตัวลีฟก่อน
ยินดีด้วยครับคุณสุด
มาว่ามาม้าไม่ ลีฟอ่ะ
En jij? En jij?
นะเถียงแบบเนี้ยไอ้เถียงแบบเนี้ยเราทำให้มาม้าหนีไปอยู่กับยาย อ่ะ
Ja, jij roept gewoon, man.
น่าว่าแม่เสียงดังมาสั้น
Ja, nee.
เออ พายายไปรับจ้างกินอยู่พุ่นเนาะเอ้ย <laughs> กลับบ้านบ่มีตังค์ก็ไปกินหน่อไม้อยู่บ้านพุ่นนะเฮ้ยอืม
ปักมือก็อยากบอกว่าปลาปลากลับมากินได้ก่อว่า
อืม บ่เห็นว่ากินอย่างยากกันเจ้าของนะ เออใจพัวๆก็บ่เห็นว่ากินซื้อกินเจ้าของเจ้าของกินแต่ของบ้านๆ <laughs> นะ เอาแท้ๆเออตัวเจ้าของถ้าไปอยู่เนาะเปรียบเทียบนะไปบ้านงอมแงมอยู่กับยายปลาดุกตัวเดียวก็อิ่มแล้วก่อนน่ะเออหากจะกินแต่ของบ้านๆเก็บผักรอบข้างอะนะพูดถึงอะอันนั้นตัวค่อยนะ <laughs> อืมจ้าตังค์เบิดไปไหน
แม่ ก็คือกับแม่นะกินผักก็บ้านเนื้อมา
เออนี่ก็นี่เอาไปเก็บผักนอกบ้านมานี่เนี่ยก็เออพอได้งอมแงมได้มาละขี้นกกินแล้วเด้อลูกหนึ่งแล้วเปิดประเดิมแล้วได้มาละเออนั่นสองลูกนะ เออตอนนี้ช่วงนี้บอกฝรั่งเลยบอกซื้อผักแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเคล มาปั่นใส่สับปะรดใส่มะนาวนี่ให้ไอ้คิดดื่มพอดีเลยเม็ดกำลังไอ้ใบล่างกำลังแก่เพราะช่วงนี้ค่อยกินสลัดยูนมาละ เอามาปั้นทีละสองสามใบบำรุงนะปั๊มเพื่อผัวน้ำ
อืม
อืมใส่สับปะรดใส่มะนาวใส่ใบเคล เออสองมื้อสามมื้อแล้วเนี่ยสามเช้าแล้ว ดูแลเจ้าของก็ดูแลผัวน้ำนะอืม ก็ผักหลังบ้าน ผสมผลไม้ เคลเขาก็มีสรรพคุณดีอยู่แล้วเนาะ